พระอรหันต์นิพพานแปลกวันนี้นำเสนอเรื่องของอัครสาวกฝ่ายซ้ายนะครับนั่นก็คือพระมหาโมคคัลลานะพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระอัครสาวกที่มีฤทธิ์มากเพราะว่ามีฤทธิ์เดชมากจนกระทั่ง มีผู้คนเข้าใจว่าจะเป็นรองเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นการใช้อิทธิฤทธิ์ในการประกาศศาสนาของพระมหาโมคคัลลานะที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดก็คือโมมหาโมคคัลลานะเนี่ยสามารถที่จะไปเยี่ยมสวรรค์ไปลงไปในนรกเสร็จแล้วก็เอาข่าวจากญาติพี่น้องเนี่ยมาบอกแก่ผู้คนที่อยู่บนโลกมนุษย์ได้จึงทำให้การประกาศศาสนาเนี่ยลุกคืบไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าใครอยากรู้ว่าญาติของตนไปเกิดที่ไหนบนนรกหรือสวรรค์อะไรพวกนี้นะครับมหาโมคคัลลานะก็ตอบได้ครับแต่ใน ปัจฉิมวัยของท่านเมื่อย่างเข้าสู่วัยสุดท้ายนะพูดง่ายๆนะครับมหาโมคคัลลานะเนี่ยก็ได้รับบุพกรรมของตนเองตรงนี้ก็เป็นเครื่องชี้นะครับว่าแม้กระทั่งเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มากขนาดนั้นเนี่ยก็ยังไม่สู้ฤทธิ์ของกรรมนะครับในวันเวลาที่ผ่านไปโดยลำดับเมื่อเข้าสู่ปัจฉิมโพธิกาลนะครับขณะที่พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยพักอยู่ที่กาลศิลาในมคธชนบทก็คือพักอยู่ในชนบทนะครับพวกเดรัจฉีทั้งหลายซึ่งมีความโกรธแค้นพระมหาโมคคัลลานะที่ใช้อิทธิฤทธิ์ของตนในการประกาศศาสนาซึ่งพวกเดรัจฉีมันทำไม่ได้นะครับก็เลยอิจฉานะครับแล้วก็ลงขันกันเพื่อที่จะจ้างให้พวกโจรทั้งหลายเนี่ยมาสังหารพระมหาโมคคัลลานะนะครับได้กระทำดังนั้นนะครับถึงสามครั้งโดยมาสำเร็จเอาที่ครั้งที่สามเพราะว่าสองครั้งเนี่ยทำยังไงพระโมคคัลลานะก็กลับคืนมาได้แต่ในครั้งที่สามเนี่ยพระเถระก็ได้พิจารณาเห็นว่าเออเหตุที่มันเกิดขึ้นนี้มันเป็นกรรมเก่าที่ตนเคยทำไว้ในอดีตชาติตามมาและเห็นว่ากรรมเก่านี้ทำอย่างไรก็หนีไม่พ้นจึงยอมให้พวกโจรเนี่ยจับอย่างง่ายดายแล้วก็ถูกพวกโจรนี่ทุบจนกระดูกแตกละเอียดแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีพวกโจรแน่ใจว่าตายแน่แล้วเนี่ยครับจึงนำร่างของท่านเนี่ยไปทิ้งเอาไว้ในป่าเพื่อเป็นอาหารของสัตว์ป่าหรือว่าเอาไปทิ้งเนี่ยนะพวกโจรมันคงไม่คิดถึงเรื่องให้เป็นอาหารหรอกมันก็เอาไปทิ้งพอทิ้งเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันหนีไปนะครับก็ทำถึงสามครั้งนะครับโดยในครั้งนี้เนี่ยพระมหาโมคคัลลานะมองเห็นว่ามันเป็นบุพกรรมของตนเองนะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยบุพกรรมตรงนี้ก็คือพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยในชาติหนึ่งเนี่ยครับเคยได้หลอกแล้วก็ล่อลวงเอาบิดามารดาแล้วก็ไปทำเป็นโจรเนี่ยได้ทุบตีบิดามารดานะครับบางแห่งก็บอกว่าทุบตีจนตายนะครับบางตำราบางตำนานก็บอกว่าทุบตีไปก็ได้เกิดความสำนึกจึงพาบิดามารดาเนี่ยกลับมาเลี้ยงดูดังเดิมนะครับกรรมชนิดนี้จำไว้เถอะครับว่ามันเป็นกรรมที่หนักมากแล้วก็แม้กระทั่งพระอรหันต์ก็ยังหนีไม่พ้นผลของกรรมนะครับดังนั้น ในตำนานในประวัติของพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยจึงต้องถูกตีจนแหลกละเอียดจนกระทั่งเรียกว่าตายอ่ะพูดง่ายๆนะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยพระมหาโมคคัลลานะก็ใช้อิทธิฤทธิ์ดังเดิมครับประกอบร่างคืนแล้วก็มาลาพระพุทธเจ้าเข้าสู่นิพพานซึ่งนับว่าเป็นพระอรหันต์ที่นิพพานแปลก